ครับผมวันนี้ครับเป็นงาน เฉลิมฉลองครับครบรอบ 20 ปีครับของ Haier ประเทศไทยครับผมแล้วก็วันนี้มีการเปิดตัวนะครับผมแบรนด์น้องใหม่นะครับพร้อมแอปพลิเคชันด้วยนะครับก็คือแบรนด์ UD นั่นเองครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่จะตอบโจทย์ลูกค้านะครับที่ต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ โดยที่ ไม่อยากใช้เงินก้อนใหญ่นะฮะก็จะมี การให้ผ่อนชำระครับโดยที่มีดอกเบี้ยแค่ 0% ครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะ สั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าครับด้วยแอปพลิเคชันครับทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ครับผม
คล่องตัวยังไงไหมคะพอมีตัวนี้มาช่วย
คล่องตัวแน่นอนครับเพราะว่าตอบโจทย์สถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะฮะแน่นอนว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่อยากใช้เงินทั้งก้อนนะครับก็สามารถที่จะผ่อนชำระได้นะครับผมโดยที่ ไม่มีดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกฮะทุกวันนี้คือโลกของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับมันก็ ต้องทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายครับแอปทาง Haier แล้วก็ UD เนี่ยก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้ครับก็ทำแอปขึ้นมาให้สามารถสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นภายในบ้านนะฮะ โดยแค่ใช้สัมผัสปลายนิ้วผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันเท่านั้นเองครับผม
คือก่อนเข้าบ้านเราก็สามารถสั่งมาจากข้างนอก
ถูกต้องครับสามารถสั่งการได้จากนอกบ้านด้วยนะฮะเช่นสมมุติว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะฮะกำลังจะถึงบ้านแล้วเราก็กดสั่งการเปิดแอร์จากนอกบ้านตอนที่อยู่ที่ทำงานก่อนก็ได้นะฮะพอเข้าไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยแอร์ก็เย็นทันทีเลยนะครับผม
ฝากหน่อยค่ะสำหรับ
ครับก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับ แอปพลิเคชัน UD นะครับรวมถึงแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้า Haier ครับการันตียอดขายนะฮะอันดับหนึ่งของโลกครับ13 ปีซ้อนนะครับผมก็ใครนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนครับก็ขอให้นึกถึง Haier แล้วก็ UD ครับผมฝากด้วยครับ
ขออัปเดตละครหน่อยค่ะเป็นยังไงคะช่วงนี้
ละครครับผมก็ถ่ายมา2 ปีแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะ
หนังใหญ่เนาะ
ก็ นานมากเลยนะครับผมเพราะว่า ด้วย ถ่ายยากด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของบทที่ค่อนข้างแบบอย่างที่บอกมันถ่ายยากมันเป็นแอคชั่นนู่นนี่นะฮะแล้วก็มีติดเรื่องโควิดเนอะที่แบบว่าหยุดกันไปหลายเดือนนะฮะแล้วก็พอกลับมาถ่ายนะฮะก็สลับกันติดนะครับผม
ไปถึงว่า
นะฮะ หมายถึงว่านักแสดงบ้างตอนล่าสุดนี่ผู้กำกับติดนะฮะแต่ผู้กำกับไม่ยอมหยุดนะฮะผู้กำกับก็เลย
นักแสดง ส่งคนอื่นมาแทน
กำกับผ่านออนไลน์นะครับผมครั้งแรกของโลกนะฮะ
ผ่านออนไลน์ ยังไง
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เล่าดิ
คืออย่างนี้ฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ย นักแสดงเนี่ยผลัดกันติดจริงๆนะฮะอย่างเช่นน้ำตาเนี่ยไปเจอคนเป็นมาก็เสี่ยงสูงก็ต้องกักตัว จะกลับมาถ่ายผมก็ติดอีกผมก็ไปรักษานะครับผมจะนู่นจะนี่กลับมาถ่ายผลัดกันติดนู่นนี่ล่าสุดครับผู้กำกับนะฮะก็ติดแต่ทีนี้คือหยุดไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าต้องถ่ายต้องรีบปิดกล้องนะครับผู้กำกับก็แบบว่าสู้มาก ก็เลยทีมงานก็เลยเซตขึ้นมาครับให้กำกับแบบออนไลน์นะฮะก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยเดินถือโทรศัพท์แล้วก็ส่องเดินไปให้ฮะแล้วก็มีการแบบเขาก็ต่อเรื่องแบบช่องทางให้ทางผู้กำกับเนี่ยสามารถเห็นการกำกับจากที่บ้านได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ ผู้ช่วยก็คือต้องเดินถือมือถือห้อยลำโพงนะฮะผู้กำกับพูดไปเราก็ได้ยินทางลำโพงไปอะไรอย่างเงี้ยก็กำกับผ่านทางนั้นไปฮะก็เป็น
วิธีใหม่วิธีใหม่
รูปแบบมิติใหม่ของการกำกับครับผม
เออค่ะเป็นไงตอนนี้ใกล้หรือยัง
ตอนนี้ใกล้แล้วครับ บทมาครบแล้วนะฮะก็เหลืออีกนิดเดียวครับคิดว่าภายในกลางปีนี้น่าจะได้รับชมกันครับผมเพราะว่าเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะมี
เรื่องยังไม่บอกชื่อเรื่องเลย
สายลับลิปกลอสครับผมยังไม่ได้บอกเลยนะฮะสายลับลิปกลอสนะฮะก็พอดีเรื่องนี้เท่าที่ผมทราบมาก็อาจจะได้ไป on air ที่เมืองจีนด้วยแล้วก็จะได้ไปลงแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะฮะก็อาจจะต้องมีการนำไปเรียกว่าทำซับไตเติลอะไรอีกสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวคงได้ชมกันครับผม
สนุกสนานแน่นอนครบรส
สนุกครับเป็น action comedy นะฮะซึ่งตอนแรกพี่หน่องติดต่อมานะครับพี่หน่องก็บอกว่าน้องบอยคะเดี๋ยวมาเล่น ละครกับพี่หน่องนะคะเป็น action comedy ตลกมากๆเลยค่ะ
เออ ว่าอะไรค่ะ
แต่พอเล่นนะ <laughs> คือแอคชั่นแบบเต็มร้อยเลยนะครับผม
แล้ว comedy ล่ะคะ
ว่าโอ้โห comedy ก็มีแต่ว่าแอคชั่นแบบหนักหน่วงมากนะฮะจนแบบผมว่าโอ๊ผม37แล้วนะตอนนี้ <laughs> ผมว่า
ไหวไหมมีครบรักครบรัก
แอคชั่นก็ยังไหวอยู่ฮะแต่ว่าแอคชั่นเยอะมากครับก็อยากให้ชมฮะสนุกมากเพราะว่านอกจากผมน้ำตาลแล้วยังมีคู่ของปั้นจั่นนะฮะแล้วก็ปรางแล้วก็มีน้องก๊อตนะครับกับวีเจไมค์ครับก็มีทั้งหมด3คู่ฮะสนุกแน่นอนครับผม
นอกจากเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
ตอนนี้ละครยังไม่ได้มีครับเดี๋ยวเราจบเรื่องนี้ก่อนนะฮะก็ถ้าจะอีกอันหนึ่งก็มีภาพยนตร์นะครับของหม่อมน้อยครับThe Six Character เรื่องนี้ผมไปรับเชิญนะฮะก็ ติดตามชมกันได้ครับผม
ใกล้แล้วเห็น
อีกไม่นานนี้ฮะ Six Character ครับผม